นี่ยามเช้าครับ โอ้ยหมากับมวนแท้เนาะ เข้าให้ไก่พี่น้องเอ้ย เหมือนหมาน้อยกับมวนแห้งเลย คือมืดแท้วะ อืมแสง เสือมา โอ้ โห เอาโปกโปกอ่ะ เพิ่นก็นอนนั่งอยู่กลางเขาพุ่นเด้พุ่น น้อยๆก็กัดเขาพุ่นโอ้ยสูแต่ละตัว เอา ไปละ นี่แหละครับชีวิต บ้านนอกบ้านนอก ตื่นเช้ามาเอาข้าวให้ไก่ สวยมาเนี่ยก็เฮ็ดงาน พากันตื่นไปเนาะ ตื่นขึ้นสู่งานต่อไปครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ บ่ว่าสิเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ตลอดมื้อตลอดปีตลอดไปเลยครับสู้ๆไปนำกันครับผม นอนอยู่กลางเลยเดี๋ยวนี้โอ้ นี่ครับให้หน่อย บ่ทันลงมาเบิดดอกอยู่เทิง ปลายไม้ก็มี ส่วนมากก็บ่ค่อยมาโตบ่มาโตมันย้านบ่มามันย้านหมา โอ้ย คันอยู่เทิงต้นมะขามพู้น กาแฟยามเช้าคือเก่าพี่น้อง จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ